ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 บาทครับผมกับตัว ALTIS1.8GR Sport นะครับได้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับหรือว่าเป็นตัวรุ่นพิเศษนั่นเองนะครับกับชุดแต่ง GR Sport นะไฟ Daytime Daylight ต่างๆ มีมาให้ครบครับสภาพเดิมสวยประวัติศูนย์มือเดียวจากป้ายแดงครับคันนี้ใครสนใจนะครับดูคลิปนี้ให้จบครับรายละเอียดต่างๆพระตาพาชมทุกซอกทุกมุมทุกจุดเหมือนกับคุณมาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์เลย ดูจบคุณตัดสินใจซื้อได้แน่นอน ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับอยู่กับผมครับต้าเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ครับวันนี้พามาชมนะครับ Toyota Altis ครับ 1.8 GR Sport ครับได้เป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับผมตัว GR Sport ชุดแต่ง GR Sport นี่ครับล้อลายใบพัดหล่อๆแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นตัว Sport เนี่ยจะเป็นล้อก้านเยอะๆนะฮะแต่อันนี้เป็นลายใบพัดละนะได้เป็นตัวชุดแต่ง GR Sport นะครับกับออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะครับผม พาชมละเอียดทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับเอาเหมือนกับคุณเนี่ยมาดูด้วยตัวเองที่เพชรยนต์เลยนะครับเอาเหมือนกับว่าคุณมาดูด้วยตัวเองแล้วก็เอาให้แบบว่าคุณมาดูคลิปผมนะ ดูจบแล้วคุณตัดสินใจซื้อได้เลยนะฮะต้าพาชมละเอียดแน่นอนนะครับพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษครับเริ่มต้นที่ 1.29 เท่านั้นนะครับผมเรียกว่าดอกเบี้ยเนี่ยชนป้ายแดงเข้าไปแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ตัวของแถมต่างๆเนาะต้ามีตัวประกันช่วยเหลือฉุกเฉินที่แถมให้นะ แล้วก็ ดูแลรถด้วยความมาตรฐานนะ เอารถเข้าบริการไทย plus นี่นะครับนะก็เช็คช่วงล่างยางแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้กับบริการไทย plus เลยรับรองได้มาตรฐานแน่นอนนะครับ มาพามาชมรายละเอียดตัวรถกันนะครับ เริ่มด้วยกันที่ไฟหน้าครับ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วแบบนี้ครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Light Running นะครับ ไฟตัดหมอกต่างๆมีมาให้ครบแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ 2 ตัวครับ กระจังหน้าสีดำเงานะตัดกับสีบรอนซ์สวยๆแบบนี้นะครับ สเกิร์ตด้านหน้ามีมาให้ สเกิร์ตหลังมีมาให้ ครบนะด้านข้างต่างๆเนี่ยมีมาครบเลย ตัวสเกิร์ตนะ แก้มด้านข้างครับแนบชิดสนิทกริบไม่ขยับแบบนี้ครับโป่งซุ้มล้อคมๆสวยๆนะครับ โคตรหล่อคันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กลายใบพัด 17 นิ้วนะครับตัวฝากระโปรงครับไม่มีรอยบุ๋มรอยลักยิ้มครับสภาพเดิมสวยเลยนะแก้มด้านข้างฝั่งนี้ครับแนบชิดสนิทนะฮะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของล้อกันนะฮะได้เป็นล้อแม็กอัลลอย two-tone นะฮะมากับยาง Bridgestone นะครับได้เป็นยาง Bridgestone สเปค 225 45 R17 นะครับล้อแม็ก 17 นิ้วนั่นเองนะฮะได้เป็นยางปี 24 นะครับนี่ ยางปีใหม่ๆคุณผู้ชมนะฮะปี 24 เลยดูสันเหลี่ยมตัวรถครับคมๆสวยๆสเกิร์ตมีมาให้เนี่ยรอบคันเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของกระจกด้านหน้าครับ ได้เป็นของเดิมโตโยต้าครับคันนี้ไม่มีชนหนักกระจกแตกนะ ภาษีพรบต่อให้และใช้งานยาวๆเลย หมดกันยาเลย 69 นี่ครับใช้อีกยาวๆ ในส่วนของกระจกมองข้างครับ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ มีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยครับ กระจกด้านข้างนะครับของเดิมโตโยต้าทุกบานนะครับคันนี้เป็น Push Start Smart Entry เรียบร้อยแล้วกุญแจได้เป็น keyless ครับ พรมอะไรต่างๆเนี่ยใหม่กิ๊บเลย อันนี้รถเข้าใหม่นะ สภาพแรกเข้าเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมยังไม่ได้ทำการทำความสะอาดอะไรใดๆนะ แต่สภาพดีมาก เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆครับคอนโซลเนี่ยใหม่กริบเลยนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะฮะ เดี๋ยวพาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถกันก่อนนี่สิ่งสำคัญเลยนะครับ แกะยางให้ดูสปอร์ตเป็นอาร์แบบนี้เลยนี่ เรียงเม็ดสวยๆครับไม่มีรอยตัดรอยต่อรอยถูกกลบด้วยสีโป๊ครับแบบนี้เดิมสวยจัดได้เลยครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกรอไม้แน่นอนระบุให้หน้าสัญญาเลยครับถ้าตรวจเจอรับซื้อคืน 100% เต็มจำนวนครับหัวน็อตเสาบีครับไม่มีการขันการขายการขยับทั้ง2ด้านเลยนะฮะแผ่นเพลทจะอยู่ตรงนี้ครับเป็นปี 2019 นะครับ แล้วก็ตัว GR Sport เนี่ยแน่นอนครับเขาจะคาดแดงแบบนี้นะฮะลวดลายสีแดงนะตัวมือเปิดเนี่ยได้เป็นหุ้มหนัง สวยๆเงาๆครับเบาะก็ได้เป็นเบาะตึงๆเงาๆสีดำนะครับคาดสีแดงแบบนี้สวยๆครับ รับรองว่าได้รถใหม่เหมือนป้ายแดงแน่นอนคันนี้นะครับราคาดีมากคุณผู้ชมฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ 10,000 บาทครับ นะคันนี้ได้แบบตัวท็อปได้รุ่นพิเศษด้วยนะครับมีแอร์หลังมาให้ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 ครับราคาอยู่ที่ 519,000 บาทนะใครสนใจนะครับโทรมาเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับ 0623947748 ครับต้าที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลยนะครับในส่วนของด้านหลังครับสปอร์ตเป็นอาร์ตเห็นชัดเจนไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊แบบนี้ไม่มีการทำสีกลับสีมาแน่นอนนะครับเรารับประกันโครงสร้างตัวรถครับถ้าไม่ดีจริงไม่กล้ารับประกันนะฮะดูรอยคีบ robot นะยังอยู่เหมือนเดิมแน่นอนนี่ นะฮะ อยู่เหมือนเดิม มั่นใจได้เลยครับได้รถที่คุณภาพคัดเกรด A รถมือ2ซื้อที่ไหนก็ซื้อได้คุณผู้ชมนะครับแต่รถสวยคุณภาพคัดเกรด A มาแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนย้อมแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะหนีไปไหนได้นะครับบริษัทใหญ่โตขนาดนี้สต็อกในรถมีมากกว่าพันคันนะฮะนี่สต็อกรถเรามีมากกว่าพันคันเยอะมากแล้วดูสำนักงานเราใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมนะฮะไม่สามารถย้ายหนีคุณไปไหนได้แน่นอนนะครับรถเรา ต้องเอารถมาตรฐานมาขายนั่นเองนะครับดูแก้มด้านหลังครับแนบชิดสนิทนะครับกิ๊บไม่ขยับโป่งซุ้มล้อคมๆสวยๆครับ ล้อด้านหลังเป็นดิสเบรกนะดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยนะสเกิร์ตมีมาให้รอบคันด้านหลังเซ็นเซอร์2ครับโลโก้ GR Sport อยู่เหมือนเดิมนะไฟถอยตัวกล้องถอยมีมาให้พร้อมแล้วนะเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูครับ เดิมหมดครับคันนี้แล้วดูพรมสักหลาดเขาใหม่ๆกิ๊บๆครับนะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของล้อไหล่บ้างนะตัว GR Sport เนี่ยล้อไหล่เขาจะได้เป็นล้อแม็กแล้วนี่เป็นล้อแม็กลายเดียวกันกับล้อเดิมเลยนะก็ยางแตกไม่มีเขินคุณผู้ชมรุ่นนี้นะครับแม่ลงแม่แรงต่างๆมีมาให้ครบครับคันนี้ไม่มีกลับสีไม่มีกรอไม้นะฮะ ดูนะครับในส่วนของ สีทางมะพร้าวได้เป็นสีขาวเปลือกไข่แบบนี้ครับยางอะไหล่ก็ได้เป็นยางดันลอปนะถือว่าคุ้มมากๆคุณผู้ชมนะได้สภาพเดิมกิ๊บแบบนี้ ดูคานด้านหลังครับใหม่ๆไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยแก้งานใดๆนะครับสภาพเดิม เดี๋ยวมาดูหัวน็อตกัน หัวน็อตฝากระโปรงท้ายครับ ไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับครับ ซีลจิกเป็นรอยเล็บแบบนี้ครับ ซีลเดิมๆนะฮะรางน้ำครับ รอยสปอร์ตเมนอาร์คอยู่เหมือนเดิม ไม่มีรอยเชื่อมรอยแก้งานนะครับ อันนี้เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะฮะสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ ต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นนะครับ นะ มาจัดกับเซลต้าได้เลยคุณผู้ชมนะครับโปรโมชั่นพิเศษเพียบครับ อ่ะแก้มด้านข้างฝั่งนี้ครับแนบชิดสนิทนะ อันนี้รถเข้าใหม่นะ ตรงนี้มันจะมีรอยขูดมานะ เดี๋ยวเก็บงานให้ครับ รับรองใหม่กริบเหมือนป้ายแดงแน่นอนนะครับ กระจกด้านข้างครับ เดิมๆของ Toyota ทุกบานนะครับ ดูสปอร์ตเมนอาร์คนะ ฝั่งนี้นี่เรียงเม็ดสวยๆครับ ไม่มีรอยตัดรอยต่อใดๆ ไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊ะเหมือนกันทุกด้านครับ รับประกัน ถ้ารถไม่ดีจริงไม่กล้ารับประกันนะคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่าบริษัทเราไม่สามารถย้ายหนีลูกค้าไปไหนได้เลยนะครับ เปิดทำการมามากกว่า 26 ปีนะฮะยืนในวงการรถมือ 2 มามากกว่า 26 ปีนะครับ มี Engine Start มี Smart Start Entry นี่ตัว Smart Entry นะครับนะก็กด Smart Entry ได้ใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านผู้ขับครับได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้วนะฮะตัวรุ่นนี้ตัว GR Sport เรียกว่าท็อปสุดเลยนะครับเรื่องความโฉบเฉี่ยวแล้วก็ความสปอร์ตขับสนุกนะฮะบอกเลยต้องยกให้ตัว GR Sport นะครับ เรียงเม็ดสวยๆครับตัว Sport เมนอาร์คนะ อยู่เหมือนเดิมครบนะไม่มีรอยถูกกลบรอยตัดต่อตัวรถเลยนะฮะดูตรงหัวน็อตเสาบีครับไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับครับทั้งสองด้านนะสติกเกอร์ความดันลมยามอยู่เหมือนเดิมครับ แป้นเบรกแป้นคันเร่งครับไม่มีรอยสนิมไม่มีคราบสนิมครับเดิมๆสวยๆนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูด้านใน สตาร์ทเครื่องให้ฟังกันเลยดีกว่านะครับตัว GR Sport นะ ชึ่งเดียวติดครับคุณผู้ชม นี่ตัวเครื่องเงียบๆครับ หน้าจอแสดงผลการขับขี่ TFC เป็นแบบดิจิตอลแล้ว คันนี้ไมล์110,000 โลเท่านั้นนะครับ นะตัว Blind Spot Monitor นะครับนี่ BSM มีมาให้ครับ กระจกด้านข้างมี Blind Spot Monitor ใช้งานได้ปกตินะครับนะม่านวัดเป็นแบบอนาล็อกนะครับ แล้วก็ตัวแสดงผล TFC เป็นแบบ ดิจิตอลแล้วนะครับ จอกลางทัชสกรีนได้ครับนะรองรับบลูทูธต่างๆ มาให้ครบแล้วนะฮะโทรศัพท์เนี่ยเชื่อมได้หมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ กล้องถอย มีมาให้แล้วเรียบร้อยนี่ พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้อีก 2 ตัวนะครับ ฟังก์ชันครบครบนะฮะเดี๋ยวดูในส่วนของคู่มือกันนะฮะเจ้าของเก่าเนี่ยรักษาดีมากคุณผู้ชมนี่เก็บคู่มือไว้หมดเลยนะเล่มคงเล่มเขียวนะ แล้วก็คู่มือการใช้รถนะมีมาให้ครบ คันนี้ปลอดศูนย์ครับ มือเดียวจากป้ายแดงนะ อยากให้ต้าเช็คปลอดศูนย์ให้ต้าก็ยินดีนะครับนะ มี การเช็คบอร์ดศูนย์ให้ได้นะ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวต้าเช็คให้นะ โอเค ประมาณนี้นะด้านในแล้วก็กล้องบันทึกภาพด้านหน้านะครับเจ้าของเก่าติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ฟังก์ชันที่คุณจะได้ไปนะ คุณได้ Air Auto นี่ครับ ได้ Air Auto ไปแล้วนะครับ แล้วก็คุณได้เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ครับ คันนี้โหมดสปอร์ตด้วยนะ นี่นะครับ กดแล้วจะเป็นโหมดสปอร์ตขึ้นแบบนี้นะฮะมีโหมดสปอร์ตกับโหมด normal นะครับ นะ Blind Spot Monitor เปิดปิดได้ครับ ตัวปิดเซ็นเซอร์นะครับ ตั้งค่าได้จากตรงนี้เลยนะครับนี่เซ็นเซอร์ปิดเซ็นเซอร์ TRC นะฮะ แล้วก็ RCTA นะ มีมาให้ครบเลยนะครับ ฟังก์ชันครบครบพวงมาลัยได้เป็น Paddle Shift ครับ ปรับ speed ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ ฟังก์ชันครบครบแบบนี้คุณผู้ชม รถดี รถสวยคุณภาพคัดเกรด A ต้องที่เพชรยนต์ครับ นี่รถเข้าใหม่ดูหลังคาครับ ไม่มีรอยยันรอยเจิมใดๆนะครับ สภาพเดิมสวยเลย นะ คันนี้จัดได้เลยครับ ฟรีดาวน์ผ่อน10,000เท่านั้นนะครับ 519,000 บาทนะฮะเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันคุณผู้ชมนะครับ ห้องเครื่องผมรับรองว่าใหม่กริบแน่นอนนะครับนะดูจากภายนอกแล้ว นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพอะไรใด ๆ นะ ก็จะมีฝุ่นมีอะไรนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าดูจากด้านในแล้วเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลดีมากๆครับ คิดว่าค่าฝุ่นจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับนะเครื่องยนต์4สูบครับ 1,800 ซีซีนะฮะได้แบบฟังก์ชันครบครบแบบนี้แล้วดูตัวเครื่องอย่างสวยนะดูหัวน็อตฝากระโปรงครับ ไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับนะ ถือว่าเดิมสวยเลยนะฮะ โลโก้โตโยต้าปั๊มชัดเจนนะฮะ ซีลนะจิกแล้วเป็นรอยเล็บแบบนี้นะฮะ ของเดิมโรงงาน ฉนวนกันความร้อนครับ ไม่มีตกท้องช้างนะฮะสติกเกอร์ความดันสติกเกอร์เตือนต่างๆ อยู่เหมือนเดิมครบๆนะครับ รูกลมคมสวยครับรูระบายอากาศเขานะฮะ มาดูหัวน็อตฝั่งนี้กันบ้างเนี่ย นี่เดิมๆนะฮะไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับนะครับ เดิมๆสวยๆคานหม้อน้ำต่างๆ นี่เดิมหมด นะฮะคานหม้อน้ำคานบนคานล่างนะครับ เดิมหมด ตัวล็อกฝากระโปรงไม่มีรอยขันไขขยับ แบบนี้เดิมสวยครับ หัวน็อตที่เครื่องนะฮะไม่มีรอยขันไขขยับ ไม่มีคราบของเหลวไม่มีเขม่าวควันนะฮะซีลกาวอยู่เหมือนเดิมนะสภาพสวยเดิมเลยจัดได้เลยครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน10,000ครับผมกับ Toyota Altis 1.8 GR Sport นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับได้เป็นปี 2020 นะฮะคุ้มมากคุณผู้ชมนะคันนี้เดี๋ยวเอาเข้าบริการไทยพลัสครับ เช็คช่วงล่างยางแบตเตอรี่ดูแลเรื่องของเหลวให้นะครับ และแถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินไปให้อีก 1 ปีนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดนะฮะสามารถนั่งรถหรือว่านั่งเครื่องมาขับรถกลับได้เนี่ยไม่ต้องกังวลในส่วนของการเดินทางไกลเลยนะครับ เพราะว่าดูแลด้วยความมาตรฐานครับ แล้วก็แถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินไปให้อีก 1 ปีนะฮะ ครบจบออกรถกับต้าคุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ไม่ต้องไปแวะเช็คยาง ไม่ต้องไปแวะเปลี่ยนยางแล้ว ไม่ต้องไปแวะถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลว ต้าทำให้ครบจบหมดแล้วครับผมนะ ใครสนใจนะครับ ติดต่อต้ามาเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับ 0623947748 ครับผม ส่วนใครที่ชื่นชอบรถมือสองสวยๆ สภาพใหม่ๆ กิ๊บๆแบบนี้คุ้มค่าแบบนี้นะครับ ติดตามต้าไว้เลยนะ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตกันอีกเรื่อยๆครับผมนะ รถมือสองมีเป็นพันคันนะครับ มีเป็นพันคันจริงๆคุณผู้ชมนะ ไม่ได้โม้นะครับนะ มีเยอะจริง ๆ ถ้าสนใจยังไงนะครับ ติดตามไว้ได้เลย เดี๋ยวมีมาอัปเดตกันอีกเรื่อยๆ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ